สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องเอ้ย <laughs>
ตอนน้องผูกแขน
ข้างผู้เจ้าบ่นะ
แม่น
เอ
เขาไม่ใหญ่เนี่ย
อเขาไม่ใหญ่ เดี๋ยวบ่
มีผู้เกี่ยวหมากบ่
มาแล้วบ่ เออ
เขามีผู้เกี่ยวหมากก็เก็บเอาเขาเมื่อ
บ่
แต่ว่ามาบ่ทัน
มาผูกแขนอัน
น้องชาย
น้องบ่
มาบ่ทัน
<laughs> ไปหาเฮ็ดเมื่อเช้านี่ก็เลยมาสวย
เอาแม่มาสู้ไอ้กิน
เอาเดี๋ยวให้สู่ไอ้กินให้ อันเอาซีนบ่ซีนหมูบ่
บ่นะข่อยขาอันเป็ดนี่แหละ
เอ
ไก่
อ
กับปลา
เป็ดไก่มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขสุคน
ตะกี้ว่าเอาปะแล้วจะมันบ่พอเลย
น้องอันท่าแม่บ่คนที่เท่าใด
คนที่เท่าไหร่
หกบ่
ที่หกบ่
คนที่หกบ่
จังว่า
ติดกับปูหักนะ
บ่แล้วติดกับลุงกับตาเอาอยู่พูอยู่น้องชิโน่นะ
บ่ ติดกับบ่าวชาย
เออ
อ้ายผู้นั้น
เด้อเด้อ
บ่เห็นป่าใหญ่ คนไปบอกที่ไหน
มุ้ยพามาให้เราเงยๆขนาดนั้น
ว่าจะให้ลุงพาไปแต่บ่เห็นนะมา ยกคอหน่อยสิลูก
อืม
บ่กินบ่อยากกินแน่
บ่ปานใด
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ผูกน้ำลังบ่ทันกัน
เออน้ำล้าง
<laughs>
ลูกไส้กกระบ่าว
เพิ่น ลูกชายกกละบ่าวสิไปเรียนต่างประเทศเออไปทำงานบ่ไปหยังก็
มันเรียนจบมัน
ไปเรียน
เรียกต่างประเทศ
แทนบ่อยากให้ถูก
เออ
เรา
เออ
<laughs>
เขาว่าให้ทางเงิน
เออ
อะไร
ป๊าดเหี่ยวคอเลยแต่เช้า กินเบิดแล้วบ่ข้าวไผกะ
ไปแล้วบ่ไปยักคาน่ะ
กินเยอะเลย
เป็นดีวะคาน่ะ โอ้ย
<laughs>
โทรศัพท์มาเลย
มีแต่ผู้สูงๆเนาะ
สูง
มีแต่บ่ดาวนี่เตี้ย <laughs> ลูก
ระบ่าวแล้วก็สูง
เออ
ลูกชาย
สูง
ลูกชายร้อยแล้วนะบ่เห็นได้ถึงเลยจังว่าสูงใหญ่
ผู้น้อยออกกล้า
มัน
แล้วจัก
คือกันแล้ว
โอ้ยแค้นสำหรับจ่องนี่อ้าย มันไปหน้าเพิ่นไปเผา
ก็จ้อยบ่
สูงคือกันทั้งสูงน่ะ
ก้า
มันเล่นลาย
น้อยๆเหี่ยวๆ
เออ
มันก็บ่เล่นแนวอื่นหรอกเล่นเกม
มันก็
มันติดเกม
นอน
<laughs> ว่าแล้ว
โทรศัพท์ เข้าอีกเซล
เป็นบ่จักเด้อ
เฮ้ย ไปทางนี่ไปทางคนละ
เฮ็ดงานบ่
ไปเลย
ไปเรื่องงาน
เอาไป
ไป
กลับไปอยู่ตา จะใกล้ๆนะผมยัน
ไปให้เราออกมาทางนั้น
เป็นคนไกลดอก ไปขวดใกล้
มื้อใดสิไปต่างประเทศนะ
วันที่18เขาบอกว่า
วันที่28อ๋อไปประเทศใดบัดนี้
เกาหลีบ่
นอกจากเดือนวันที่28เดี๋ยวนอก
คนเล่นแบบนั้นเอาที่มันกินนะ
ไปได้ก่อน
นี่แล้ว
มันก็ไปไกล คือว่าไป
อะไรที่ย่างอันนี้นะทำมันย่างอยู่แล้ว คือมันกับมันย่าง
อบมันบ่นี่ อบแล้วก็ลาบ ปาดเต็มถ้วยเลย
ตบก็พอแล้วไอ้กันนะ
ได้สี่ตา
สีดำแล้วประเดี๋ยวนี้
ข้างเบิ่งหากระจุ่มน้ำใส่ปุย
ฮักกระสือเมื่อคืนนี่
แก้กันได้บ่อน
แก้กับมืออื่นกันแก้
มือบ่
อืม
ไปปั๊บเลยคือแก้ออกปั๊บ
ทักทองเสร็จเนาะ
แล้วยังต่ำมันแท้อยู่บ่
ไปดำ
ชาวอยู่พูด
อ๋อโดย
มันเครื่องของกินเขาคือเอาที่เอามีมาตั้ง
อืม
บัดนี้มันมีก็เอามาเขา
จะใช้ปูหักนะเมื่อแล้วเนาะ
เอาหักมาแล้ว
เรียนคือเรียน
เพราะตำรวจมาทำไมนี่นะ มาเข้าอยู่เลย
มันก็คือยากแล้วเราจะขาดแต่
ตั้งแต่ย่างเวียก
แม่น
เราต้องการอะไรบ่
จังหวะ
ตกแล้ว
มาแล้ว
ทำไมนะ
สองตาสามตา
กายมาบ่เห็นบ่อยู่เรือน
มาเลยเงินแล้วก็มา เอาใบเมื่อไรบ่
เออ
คือจะเป็นร้อยพุ่นน่ะ
บ่บายนะ
เออ
เบิ่งเบิ่งกัน ไทยหน้าก็สิบ่ได้นะ
เงินทำเสมอจะเป็นร้อยเลย
มาทับยาสองสาม
เปลี่ยน ใครเปลี่ยน
เพิ่นใส่ปุ๋ยอันนี้เด้ เราบ่เคยใส่จักเทื่อลองบ่ดาวปีนี้ ปุ๋ยกาอิหยังก็ได้ ปุ๋ยอินทรีย์กาซูไซ กระสอบละ800เป็นของประเทศลาวผลิตบ่
ปุ๋ยแปลงดิน
ปุ๋ยแปลงดิน ป๊าดใส่หลายขนาดนี้เลยบ่
จักสอบก่อนเนี่ยนะ
บ่ได้เอามาเองไหนมีของเขาได้ไหน
ก็ได้มาใส่เบิร์ดนี่
เออ
โอ้โย
<laughs>
มีเงินซื้ออะไร
<laughs>
มามาจังนั้นไปเฮ็ดงาน
มาจะมาไป
ได้สามคนผมบอก
ปุ๋ยสามคนพู้น ป๊าคิดว่าเราสิใส่เบิด
บ่เราเบิดสามคนเขาเอามาลงบ่เดียว
เงินด่วนเลยนี่
สั่งเขาเจ้าแล้วเขาเอามาลงบ่อนเดียว โดย
เออ
เฮ็ดงานหยังก็สิบอกนะ
ที่บอกเขาปิดนะ
เพื่อ มีคนซื้อนี่
มันจะนะ
ป๊า
แล้วก็เที่ยวเป็นเหนียว ช่วง2 โมงนี่ก็มีเที่ยงตุ๊
ยังวันหลายหลายสิกินข้าวก็จะค่ำ
2 โมง
มานได้บาดนี้
ผูกแขนพี่น้องเอ้ย
เงินค้ำกัน ให้ได้สมปรารถนาได้บาดนี้
แม่น
<laughs>
นั่นแหละ
มีเงินเดือนสูงๆแพง
เงินเดือนสูงๆและ
อยู่ดีมีแห้งเนาะมีเงินมีคำอยู่หลายปี
อยู่ดีมีแห้งแหละ ก็มีคนหักคนแพงไปใส่ก็ได้
มาแต่ ผูกแขน
ผูกแขน
มาแวะอยู่วัดนาโมงว่าหยังเขาเจ้าเอิ้นแหวเขาเจะแจกน้ำ
เจเสแดกแจกเจกับเรา
เออ
เอายังเด็กน้อย
กาแฟ กาแฟ
ติ้นฮะ
เอาตินก็ได้
กาแฟโรนติน
โอนติน
เอากาแฟให้ในเขา
มาจังไร
เอาโอนตินเลย
กินใส่ทาง
ว่าขึ้นไปช่วยแท้
ยังไงยังนั่งหาอันเนี้ย
พากันขึ้นไปยังขึ้นไปเฮ็ดบัตรบ่ ผ่าไผ
ผ้าแขว
ไปอันนั้น
เดี๋ยวให้มาเบิ่งให้ก่อน
แถวเจ้านะ มันเป็นหยังเป็นแมง
เป็นฟันผุด
ปรุงใหม่
แถวโป่งใหม่บ่
แม่
ใหม่แล้วมันแทงอันนี้
มีน้ำอีหยังนะ
เอาแขวซาวนะ ของเฮาก็คือเป็นที่ช่องที่จนเจ็บเฮาก็บ่ได้อันนั้นมันโป่งขาวๆขึ้นไปแหวะแล้วมันเศร้า
อืม อ่ะอีกก็พี่จอกนึง นี่ก็ที่กลัวแหละ กินยังบ่ค่อยได้
แม่นกินยังบ่แซ่บ
เออมึงจะกินน้ำยัง
ไม่คือว่าน้องแค่น่ะเมื่อไร
<laughs>
มาเฮ้ยมา
กินขนมช็อกโกแลต
กาแฟหรือยัง ฮะ กาแฟเฮ้ย แล้วทีมงานจะปฏิบัติเบิดเลย
ลืมน้องน้ำมนต์ติ
มันกินข้าวอีแล้วมันหักลืมมันดอกน้ำมนต์บาทนี่
ยืดห่างเด้
สู้สู้กับมูส่งให้เอื้อกูกินแหน่
เมื่อปอดคือหลุดน้ำคอบ่
อิหยัง
เกาหลี
แม่นะ
อืม นี่นะ
เอามา
กูมาส่งให้เอื้อกูกินแหน่กินหยังกับบไดกินน้ำหมู น้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งนะสองสองจอกนะเฮ้ย
บ่เฮ้ยอันน้ำแดงนะมันอย่ามากินฉันน่ะ
บอโอมันตีนเนี่ยมีแห้งนี่
เออแต่ละโอนตีไหน
อันลมบ่อยากให้กินมาไหน นี่
อารมณ์ก็พอเขาไปอยากให้กินดอก
เอาได้มาส่ง
นี่กินให้กินฮอดยายจ่อย
หึ
เอามาให้มันกินแน่
อันได้ทุกอย่างโหลดปุลุง
กระถินบอกไม่ใหญ่แน่น่ะนะ
แจกแกเช้าผู้นี่ ฮะก็เริ่ม
เดี๋ยวน้ำที่เมื่อแล้ว
เมื่อนะไผหลุดเมื่อพอแห้งเลย
อืม
นี่ละอันนี้ละ
ฮะ หมากม่วง
มะม่วง
เมื่อได้เขาซองเลย
เหี่ยวไว้ทิมลูก
เอามาลองเมื่อยังควงนะ
ทิม
เขาสิเมื่อเล่น
เอาน้ำมันใหญ่
โอ้แซ่บเนาะ ไผส่งโอวัลตินนี่แซ่บแซ่บ <laughs> แจกเกาเหลา
มันงามเลยเอ้ย มันแซ่บนะกู
<laughs>
คันมันบ่แซ่บเลยจะจักสิว่าจั่งใด
แต่ก็เอ็นกินมันก็
ไปหาส่งออนซินนั่นก่อนเนาะแม่ละลืมสบายดีพี่น้อง
เอาเด้อเด้อ โดย <laughs> แล้วเอาเนี่ย
เดี๋ยว
ไปถ่ายอยู่นี้
เดี๋ยวพี่น้อง เอาไว้น้ำแข็งนี่ เด็กน้อยก็จักอยู่ไสเด็กๆก็ไปเผากาไป
เขาอยู่ นี่เป็นน้อง
เพิ่นกำลัง
มาเลย
มาแต่ผูกแขนเขาเจ้าหั้นแหละ
นี่ใส่สีน่ะ
อยู่วัดนะโม
นี่
สิพากันขึ้นสวรรค์ต่อ
นี่ถึงมานี่
เอ้า
ไปรถโดยสาร อารมณ์ปานน้องเขียนบ่
แม่น
ไปเลย
สิไป เด็กๆก็ไปเผากาให้หน่อย
โหเขาเผาข้าวเสียเขากินอยู่เขา เอื้อยเขายังบ่มา พ่อก็ไปหาไทนา ให้ลูกเชิญ โอ้สบายดีพี่น้อง ลงเตาก่อน เอ๊ะมาก็สิเฮ็ดเลย
บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะเฮาก็บ่ว่างว่ะ
มาก็ได้
<laughs>
เอาแล้ว
พวกขี้ดื้อสองโตนี่ นี่คือเตาเฮาถมสุขอนั่นได้อยู่สามสอบ นี่ก็มันพื้นที่มันเหลือเด้พี่น้อง บ่ไหม้
ก็ได้ปอก
ขวด
บ่ได้ปอก
และเข้าบ้านเขาพี่น้องเอ้ย สิไปสวรรค์ต่อ
มันเจ็บ
ตอนแรกว่าสิพาผ่าไปสวรรค์พี่น้อง แต่สุดท้ายกะเอาสูตรนี้ลองเบิ่งก่อน ประมาณถ้าเบิ่งอีก 2 อาทิตย์ ถ้าว่ามันยังแทงเหงือกอยู่ ก็สิไปเอาออกพี่น้อง
มันเศร้าแล้ว เสียงมันเสียสายตาพุ้น ตาบอดตาโลบ่รู้เรื่อง
คำพองก็มาเล่นนำ อยู่เถียงนาน้อยเฮาพี่น้อง บ่าวดาวกำลังสิดังไฟให้เผาไม้อิหยังก็ได้
ว่าสมพอ
เออ เฮาก็
ตามสูตรเป็นเจ้าว่ามา
โดยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี
สบายดีพี่น้อง